สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.นงเยาว์ เกษตรภิบาล ในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับการทำความสะอาดและการทำลายเชื้อในสิ่งแวดล้อมนะคะ เชื้อตัวนี้นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยจะไม่ทนต่อความร้อนนะคะ แล้วก็จะตายนะคะที่อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียสนะคะ เชื้อจะถูกทำลายได้ง่ายโดยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของเชื้อตรงนี้ก็จะทำให้เราเรียนรู้ต่อไปว่ามีน้ำยาอะไรบ้างนะคะ หรือวิธีทำลายเชื้อโรคเนี่ยจะทำได้อย่างไร องค์การอนามัยโลกได้ให้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับสารหรือว่าน้ำยาที่ใช้ในการทำลายเชื้อ 3 ชนิดนะคะ ที่จะสามารถทำลายเชื้อไวรัสได้ภายในระยะเวลา 1 นาทีนะคะชนิดแรกเลยจะเป็นสารประกอบโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะ 0.1% ค่ะ เช่นน้ำยาฟอกขาวนะคะ ที่มีความเข้มข้นนะคะ 1,000 ppm ค่ะ ชนิดที่ 2 คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 0.5% หรือ 5,000 ppm นะคะ อันนี้ก็เช่นน้ำยาซักผ้าสีค่ะ และชนิดที่ 3 ก็คือแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งจะต้องมีความเข้มข้นตั้งแต่ 70% ขึ้นไปค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ ก็เลยกรมควบคุมโรคนะคะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ได้ออกเป็นแนวทางนะคะ ในการทำความสะอาดนะคะ ก็คือถ้าเป็นพื้นผิวที่เป็นโลหะก็ใช้แอลกอฮอล์นะคะ อย่างที่เรียนไปแล้วว่าความเข้มข้นตั้งแต่ 70% ขึ้นไปนะคะ แล้วก็จากคุณสมบัติเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าเชื้อนะคะ ไวรัสโคโรนาเนี่ยจะตายที่อุณหภูมิ 70 องศานะคะ นั้นถ้าเป็นพวกเครื่องผ้านะคะ วัสดุที่เป็นผ้าต่างๆเนี่ยเราก็จะสามารถนะคะทำความสะอาดโดยใช้ผงซักฟอกนะคะ ผสมน้ำที่ 70 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีน้ำยาอื่นๆ อันนี้ก็ขึ้นกับว่าที่บ้านนะคะ เราใช้น้ำยาชนิดไหนอยู่นะคะ อย่างเช่นน้ำยาฆ่าเชื้อเดตตอนนะคะ ถ้าเป็น 4.8% นะคะ อันนี้เราก็จะใช้น้ำยา 1 ส่วนนะคะ ผสมกับน้ำ 39 ส่วนนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ซักผ้าหรือว่าทำลายเชื้อบนพื้นผิวทั่วไปได้นะคะ คราวนี้อันถัดมานะคะ ถ้าเป็นน้ำยาฟอกขาวนะคะ ที่เราบอกนะคะ อันนี้ก็ต้องดูว่าที่บริษัทผลิตมาเนี่ยความเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ อย่างในตัวอย่างเนี่ยถ้าเป็นความเข้มข้นที่ 5% นะคะ ถ้าเราต้องการนะคะทำให้เจือจางเป็น 0.05% ก็จะใช้น้ำยานะคะ 1 ส่วนกับน้ำ 99 ส่วนค่ะ อันนี้ใช้ทำความสะอาดพื้นผิวทั่วไปนะคะ คราวนี้ในบริเวณที่นะคะมีละอองฝอยนะคะ หรือมีเสมหะมีสารคัดหลั่งนะคะ ที่ปนเปื้อนอยู่เนี่ย เราก็จะใช้ความข้นที่เพิ่มขึ้นนะคะ เป็น 0.5% นะคะ ในตรงนี้ก็จะใช้น้ำยา 1 ส่วน แล้วก็ผสมกับน้ำ 9 ส่วนนะคะ คราวนี้สำหรับนะคะข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนเนี่ยค่ะ ก็แนะนำว่าให้ใช้แอลกอฮอล์นะคะ 70% นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราอาจจะใช้ได้ก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะนะคะ ที่มีขายทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยจะเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 3% นะคะ นั้นก็จะใช้ตรงนี้ 1 ส่วนผสมกับน้ำ 5 ส่วนนะคะ ที่ใช้ทำลายเชื้อบนพื้นผิวได้เช่นกัน แต่ก็ต้องระมัดระวังการกัดกร่อนนะคะ โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เป็นโลหะนะคะ คราวนี้สิ่งสำคัญเลยที่อยู่บนสไลด์นี้ก็คือว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยจะห้ามใช้นะคะ พวกน้ำยาที่เป็นสเปรย์พ่นนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะทำให้เกิดละอองนะคะ ร่องรอย แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้งานได้ค่ะ ต่อมานะคะเราจะพูดถึงเกี่ยวกับการทำความสะอาดนะคะในสถานศึกษานะคะ ในการทำความสะอาดพื้นแล้วก็พื้นผิวสัมผัสนะคะ ที่เราสัมผัสบ่อยนะคะ ต้องทำความสะอาดนะคะ ทุกๆวันนะคะ อย่างน้อยวันละ2ครั้งนะคะ โดยเฉพาะนะคะ พื้นผิวที่สัมผัสบ่อยอย่างเช่นนะคะ พวกราวบันไดนะคะ โต๊ะอาหาร อุปกรณ์กีฬาค่ะ ที่จับประตูนะคะ หน้าต่างของเล่น และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนเป็นต้นค่ะ การเช็ดพื้นผิวนะคะ ให้เช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ หรือใช้น้ำยาซักผ้าขาวค่ะ ผสมน้ำนะคะ ในอัตราส่วนนะคะ 1 ส่วนต่อน้ำสะอาด 20 ส่วน สำหรับนะคะ ในการเช็ดฆ่าเชื้อบนอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆเนี่ย ให้ใช้ 70% แอลกอฮอล์นะคะ ส่วนการทำความสะอาดนะคะ ห้องน้ำนะคะ ห้องสุขานะคะ ให้ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ หรือน้ำยาซักผ้าขาว ผสมน้ำในอัตราส่วนนะคะ 1 ส่วนต่อน้ำสะอาด 10 ส่วนค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ อย่างน้อยวันละ 2 ครั้งนะคะ สำหรับนะคะ ผู้ที่มีหน้าที่ทำความสะอาดนะคะ หรือว่าทำลายเชื้อในสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษานะคะ ให้สวมถุงมือชนิดใช้แล้วทิ้งนะคะ แล้วก็สวมนะคะ ชุดกันเปื้อนแขนยาวพลาสติก ชนิดใช้แล้วทิ้งนะคะ สวมแว่นตาหรือก๊อกเกิลนะคะ หรือเครื่องป้องกันหน้านะคะ และหน้ากากอนามัยนะคะ ขณะทำความสะอาดจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ การสัมผัสดวงตานะคะ แล้วก็บริเวณจมูกและปากนะคะ เพราะบริเวณเหล่านี้จะเป็นบริเวณที่บอบบางนะคะ เชื้อโรคจะสามารถเข้าไปสู่ร่างกายได้ง่ายค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีความระมัดระวังนะคะ เพื่อป้องกันบุคลากรกลุ่มนี้ด้วยนะคะ สำหรับนะคะผู้ที่ทำหน้าที่ทำความสะอาดนะคะหรือฆ่าเชื้อในสิ่งแวดล้อมนะคะให้สวมถุงมือชนิดใช้แล้วทิ้งนะคะสวมชุดกันเปื้อนแขนยาวพลาสติกนะคะชนิดใช้แล้วทิ้งสวมแว่นตาหรือก๊อกเกิลนะคะหรือว่าเครื่องป้องกันใบหน้านะคะและหน้ากากอนามัยนะคะนอกจากนี้เนี่ยในขณะทำความสะอาดนะคะจะต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสนะคะบริเวณดวงตานะคะจมูกและปากนะคะเนื่องจากบริเวณนี้เป็นบริเวณที่บอบบางนะคะเชื้อโรคเนี่ยจะสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทำได้ถูกต้องเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันนะคะการติดเชื้อเข้าไปสู่ร่างกายค่ะกับบุคลากรที่มีหน้าที่ทำความสะอาดนะคะ ค่ะนอกจากนี้นะคะมีข้อที่ควรปฏิบัติก็คือว่ากรณีที่นะคะถุงมือหรืออุปกรณ์นะคะ PPE เนี่ยมีรอยชำรุดนะคะหรือมีรอยรั่วนะคะให้นะคะถอดนะคะถุงมือคู่เก่าทิ้งทันทีนะคะแล้วก็สวมถุงมือคู่ใหม่นะคะแล้วก็หลังจากทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมนะคะควรจะต้องล้างมือนะคะด้วยน้ำแล้วก็สบู่นะคะทันทีนะคะหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วก็หลังจากการถอดนะคะอุปกรณ์ป้องกันร่างกายหรือว่า PPE แต่ละชิ้นออกค่ะเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายค่ะ สำหรับนะคะแนวปฏิบัติในการทำความสะอาดนะคะและการฆ่าเชื้อในสิ่งแวดล้อมนะคะให้เลือกใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดที่มีด้ามจับนะคะเพื่อที่จะให้สัมผัสเนี่ยบริเวณพื้นผิวโดยตรงให้น้อยที่สุดนะคะแล้วก็ทำความสะอาดนะคะพื้นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อหรือน้ำยาฟอกขาวนะคะเช็ดทำความสะอาดบริเวณที่มีการสัมผัสบ่อยๆนะคะแล้วก็เปิดประตูหน้าต่างนะคะเพื่อให้อากาศเนี่ยถ่ายเทได้สะดวกนะคะ นอกจากนี้ก็ต้องทำความสะอาดพวกห้องน้ำนะคะเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆแล้วก็พื้นผิวในห้องน้ำนะคะโดยการราดด้วยน้ำยาฟอกขาวนะคะทิ้งไว้อย่างน้อย15นาทีค่ะ แล้วจึงล้างทำความสะอาดนะคะอีกครั้งหนึ่งด้วยผงซักฟอกนะคะหรือว่าน้ำยาล้างห้องน้ำตามปกตินะคะตรงนี้ก็จะช่วยนะคะในการป้องกันนะคะการแพร่กระจายเชื้อจากสิ่งแวดล้อมนะคะมาสู่ตัวเราได้ค่ะ ในการนะคะฆ่าเชื้อนะคะอุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ยที่จะต้องนำกลับมาใช้ซ้ำนะคะให้แช่ในน้ำยาฟอกขาวนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะการทำความสะอาดถังที่สำหรับเราใช้ในการถูพื้นนะคะอันนี้ก็ให้แช่ในน้ำยาฟอกขาวหรือว่าล้างนะคะโดยใช้น้ำร้อนนะคะก็คือต้องอุณหภูมิ 70 องศาขึ้นไปนะคะ การทำความสะอาดพื้นผิวนะคะให้ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะอย่างที่เรียนไปแล้วว่าไม่ควรจะพ่นด้วยสเปรย์นะคะเนื่องจากสเปรย์เนี่ยจะทำให้เกิดนะคะละอองนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เสมหะน้ำมูกน้ำลายนะคะที่ตกอยู่บนพื้นผิวเนี่ยค่ะฟุ้งกระจายขึ้นมาได้นะคะแล้วก็เราอาจจะสูดดมเข้าไปแล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อขึ้นมาได้ค่ะ เมื่อนะคะทำความสะอาดนะคะพื้นนะคะหรือบริเวณพื้นผิวเนี่ยนะคะควรใช้วิธีการเช็ดนะคะที่เช็ดกันไปอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เช็ดในแนวนอนนะคะ แล้วก็ทำการนะคะกำจัดขยะติดเชื้อนะคะอย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมค่ะ เช็ดนะคะทำความสะอาดนะคะลูกบิดนะคะแล้วก็ที่จับประตูนะคะในบริเวณที่เราสัมผัสบ่อยๆนะคะด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อหรือว่าน้ำยาทำความสะอาดนะคะเป็นประจำทุกวันนะคะเช่นเดียวกันค่ะ